โลเฮิรตซ์ครับในช่วงเวลานี้นะครับคุณผู้ฟังครับเรามาต่อเนื่องกันนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของอาการของโรคภูมิแพ้เนาะนะครับว่าเอ๊ะมันแล้วเราจะไปแยกยังไงระหว่างภูมิแพ้กับไข้หวัดนะครับเพราะอาการสองอย่างนี้มันจะคล้ายกันนะครับแล้วภูมิแพ้ไม่ใช่โรคติดต่อแต่ไข้หวัดมันติดต่อได้ไง จริงโรคภูมิแพ้แล้วก็หวัดนั้นมีอาการคล้ายกันครับแต่ว่ามีความแตกต่างกันที่สาเหตุแล้วก็ระยะเวลาของอาการครับภูมิแพ้นี่มันเกิดจากปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันต่อสารก่อภูมิแพ้ทำให้มีอาการคันจมูกคันตาน้ำตาไหลและน้ำมูกใส ส่วนหวัดนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะครับทำให้มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามและอาจจะมีไข้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาการหวัดจะหายภายใน เจ็ดถึงสิบ วันในขณะที่อาการภูมิแพ้นั้นมันเป็นๆหายๆหรือว่าเรื้อรังนั่นเองครับซึ่งความแตกต่างที่สำคัญก็คือสาเหตุครับภูมิแพ้เกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายต่อสารก่อภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่นเกสรดอกไม้ขนสัตว์นะครับส่วนหวัดนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัสส่วนอาการภูมิแพ้มักจะมีอาการคันจมูกตาร่วมด้วยนะครับในขณะที่หวัดนั้นมักจะมีอาการเจ็บคอไอจามและอาจจะมีไข้ ระยะเวลาครับอาการหวัดมักจะ หายภายใน เจ็ดถึงสิบ วันในขณะที่ภูมิแพ้อาจจะเป็นๆหายๆหรือว่าเรื้อรัง ส่วนการติดต่อภูมิแพ้ไม่ติดต่อกันแต่ว่าหวัดติดต่อกันได้ผ่านการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยครับ สรุปก็คือหากมีอาการคันร่วมด้วยนะครับมีประวัติสัมผัสสารก่อภูมิแพ้แล้วก็อาการเป็นๆหายๆหรือว่าเรื้อรังนานกว่าสองสัปดาห์ก็อาจจะเป็นภูมิแพ้หากมีอาการเจ็บคอไอจามแล้วก็มีไข้ร่วมด้วยก็อาจจะเป็นหวัดหากไม่แน่ใจก็ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาที่ถูกต้องนั่นเองนะครับหมดเวลาสำหรับด่านซ้ายสบายดีวันนี้แล้วนะครับผมท็อปฐานะจันทรานักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมสำหรับวันนี้สบายดีครับ แล้วพบกับรายการด่านซ้ายสบายดีได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์